สวัสดีครับ คงไม่ได้ยินเสียงของผมมานานเลยสินะ หลักๆก็หลังจากผ่าตัดมาเรียบร้อย ผมก็ใช้เวลาฟื้นตัวพักใหญ่เลย พอใกล้หายผมก็เลยหนีไปไลฟ์สด เพราะเสียงยังไม่ได้กลับมาเต็มที่ด้วยแหละ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ก็จะลงคลิปให้ถี่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้จักตัวของผม ก็เข้ามาคุยกันในไลฟ์สดได้ ผมจะคุยแบบเป็นกันเอง อายุไม่เกี่ยว จะคุยแบบเท่าเทียมกันนะครับ ในส่วนไลฟ์สดของผมจะไลฟ์ทุกวัน ถ้าเป็นไปได้อะนะจะเริ่มไลฟ์ก็ช่วงประมาณสองทุ่มเป็นต้น วันไหนดีดหน่อยก็อาจจะไลฟ์เร็วหน่อยนะครับ เอาล่ะ เรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าครับ วันนี้ทางเราจะพามารู้จักกับอีกหนึ่งไททันขวัญใจใครหลายๆคน ตัวตนของนางนั้นช่างอันตราย แต่กลับมีจิตใจที่ดีและเป็นมิตร เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิก และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้นหรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้ว ก็เชิญเข้ามากับ Shimo Shimo เป็นไททันสัตว์เลื้อยคลานที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์ Godzilla X Kong The New Empire ที่เพิ่งออกฉายไป โดยบทบาทของนางภายในเรื่องนั้นจะถือว่าเป็นศัตรูคู่กับสกาคิง Shimo เป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าน้ำค้างแข็ง ไม่ได้มีความหมายว่าน้ำแข็งนะครับ ชื่อนี้เปิดเผยครั้งแรกบนฟิกเกอร์ Metal Fig ของ Jada Toys ที่งานสิงคโปร์คอมิคคอนเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ภายในเรื่องทางโมนาดได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าไททันนัสชิโมะ ตัวของไอศครีมเดินได้นี้ได้รับการออกแบบโดยจาเลตเคนชิฟสกี้ ตัวของเขาได้บอกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก ด้วยหัวข้อที่เขาได้รับคือการสร้างอีกหนึ่งตัวตนอย่างไอซ์ก็อดซิลล่าหรือก็อดซิลล่าน้ำแข็ง ในการออกแบบช่วงแรกๆ ตัวของมันนั้นจะคล้ายกับมังกรมาก ในอีกเวอร์ชันหนึ่งจะคล้ายกับไคจูบาลูกอนจากแฟรนไชส์กาเมล่า จนสุดท้ายแล้ว คุณเชสกี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตอย่างมังกรโคโมโด และหมีขั้วโลก ในส่วนใบหน้าตัวของเขานั้นได้เอามาจากกิ้งก่า แต่สำหรับผมดูแล้วมันเหมือนฉลามมากกว่า โดยเฉพาะตรงจมูกที่ยื่นออกมา นอกจากนี้เขายังเคยคิดที่จะทำให้มันนั้นเป็นตัวผู้อีกด้วย แต่สำหรับตอนนี้คงไม่เหลือภาพเป็นตัวผู้แล้วล่ะ fan art แต่ละคนดันวาดออกมาได้น่ารักมาก เควิน สมิธ หัวหน้าแผนก Weta เอฟ เอ็กซ์ Visual Effects ได้กล่าวถึงองค์ประกอบหลายอย่างของชิโมว่า มันนั้นทำให้รู้สึกถึงความท้าทายในด้านเทคนิคและศิลปะที่รวมเข้าด้วยกัน ทั้งผิวหนัง เกล็ด คริสตัล และ Frostbite Blast แถมเขายังกล่าวถึงความพยายามของทีมเวต้าในการสร้างไททันที่สวยงาม แต่ยังคงความดุร้ายและอันตรายเอาไว้ หัวหน้าแผนกแอนิเมชันลูโดวิก เขาได้เปรียบเทียบการเคลื่อนไหวของชิโมะกับการเคลื่อนไหวของแมว รู้สึกว่าจะคล้ายกับกรณีของ Godzilla Minus One ด้วยพฤติกรรมดังกล่าว ก็ทำให้การเคลื่อนไหวเหล่านี้ จึงเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับของ Godzilla ที่คล้ายกับกิ้งก่าผสมสุนัข ไม่ใช่สุนัขธรรมดาด้วยนะ บูลด็อกเลยหรือเปล่าเนี่ย ในการออกแบบตัวของมันนั้นจะเป็นไททันสัตว์เลื้อยคลานที่มีรูปร่างบางอย่างคล้ายกับการวิวัฒนาการอีกขั้นของตัวก็อดซิลล่า สิ่งมีชีวิตสี่ขาตัวนี้มีผิวและเกล็ดเป็นสีขาวที่ดูมันวาวและเปล่งประกาย เรียกว่าโดดเด่นเลยดีกว่า บริเวณส่วนหลังจนไปถึงปลายหางของมันนั้น มีลักษณะที่คล้ายกับของสเตโกซอรัส โดยที่ผลึกที่เป็นหนามแหลมของมันจะเป็นสีน้ำเงิน ที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณหลัง และจะค่อยๆบางลงจนไปถึงปลายหาง ในส่วนต่อมาคือหัวที่ถูกคริสตัลล้อมรอบ จนดูเหมือนกับมงกุฎสีน้ำเงิน ที่ยื่นออกมาในมุมมองแนวนอนจากด้านหลังของมัน แถวของแผ่นหนามที่ด้านข้างจะทอดยาวจากบริเวณด้านหลังศีรษะ เชื่อมต่อกับคอจนไปถึงหาง แม้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ แต่ท้องและขาของชิโมะกลับเพรียวบาง ดวงตาเป็นสีน้ำเงิน พร้อมกับรูม่านตาสีดำ แต่เมื่อมันจะปล่อยพลังงานออกมา ดวงตาของนางจะเรืองแสงเป็นสีฟ้า ในส่วนต่อมาคือรูปแบบการเดินของมันที่ภายในเรื่องส่วนใหญ่จะเดินแบบสี่ขา ที่เหมือนกับการเดินของหมี แต่ในบางสื่อหรือภาพบางอย่างก็ได้โชว์ให้เราเห็นว่า ตัวของมันนั้นสามารถยืนสองขาได้ นั่นก็หมายความว่าตัวของชิโมะสามารถที่ยืนสองขาได้ในระยะเวลาหนึ่ง ที่เหมือนกับหมีที่จะยืนสองขาได้เช่นกัน โดยการยืนสองขาของมันก็เหมือนกับเป็นการขู่ของสัตว์ที่เราสามารถพบเห็นได้ตามคลิปทั่วไป ในด้านนิสัยของน้อง ช่วงที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสกาคิง ตัวของมันนั้นจะมีอาการที่ก้าวร้าวมาก ดูเหมือนจะหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตัวของน้องนั้นจะปล่อยไอความเย็นออกมา เพื่อเป็นการบอกถึงความทรมานหรือรู้สึกรำคาญ ถ้ามีโอกาสมันคงเข้าโจมตีทุกอย่างที่เข้ามาใกล้ตัวของมัน แต่เราสามารถสังเกตถึงความแตกต่างบางอย่างได้จากตัวของน้อง นั่นก็คือพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เต็มใจ อย่างการที่มันนั้นพยายามที่จะไม่ยิงลำแสงใส่คอง ในช่วงที่เจอกันครั้งแรก และเมื่อหลุดพ้นก็กลายเป็นสัตว์ที่เชื่องมาก จนกลายเป็นมิตรกับคองและซูโกะ ถึงขั้นที่สามารถให้พวกลิงจ่อขี่หลังได้ และฉากตาตึงใจอย่างการลูบหัวนี่มันแมวชัดๆ ตามข้อมูลของชาวอีวีมีการระบุว่าชิโมะเป็นตัวที่ทำให้เกิดยุคน้ำแข็งในขั้นสุดท้ายในนิยาย Godzilla X Kong The New Empire ไม่ได้อิงตามเนื้อเรื่องหลักทางโมนาดได้พบว่าชั้นน้ำแข็งทั่วโลกนั้นมีความสัมพันธ์บางอย่างกับจุดเริ่มต้นของยุคน้ำแข็งโดยมีองค์ประกอบน้ำแข็งที่เกิดจากชิโมะโดยเฉพาะยังมีการอธิบายเพิ่มอีกว่าน้ำแข็งนี้เองคือสิ่งที่ล้อมรอบคิงกิโดร่าในแอนตาร์กติกา นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีต่างๆที่มาจากแฟนๆบางส่วนว่าตัวของชิโมะนั้นได้ทำการแช่แข็งเจ้าสามหัวแต่ถึงอย่างนั้นทฤษฎีนี้ก็อาจจะถูกเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับตัวคนเขียนบทและผู้กำกับเพราะงั้นแล้วเหล่าแฟนๆที่คิดกันไปไกลก็ต้องใจเย็นๆกันนะครับอย่าเพิ่งไปคิดเกินผู้กำกับกับคนเขียนบทแต่ถ้าให้คิดเล่นๆนะครับผมมองว่าตัวของชิโมะแค่มีส่วนในการทำให้เกิดยุคน้ำแข็งอย่างเดียวตัวของมันไม่ได้เดินเข้าไปแช่ตรงๆโดยที่ตัวของเจ้าสามหัวนั้นโดนก็อดซิลล่ายิงลำแสงร่วงลงไปในรอยแยกน้ำแข็งจากนั้นก็โดนความเย็นจนหมดสภาพไปโดยส่วนตัวผมมองว่ามันโดนความเย็นมากกว่าที่จะโดนน้ำแข็งจากชิโมะโดยตรงโดยที่เจ้าสัตว์ต่างดาวนี้มันยังไม่รู้ถึงสภาพแวดล้อมบนโลกจึงทำให้มันไม่สามารถรับมือกับสภาพอากาศดังกล่าวได้แล้วเนื้อหาอะไรต่างๆมากมายนั้นมันยังดูขัดแย้งกันอยู่ทั้งการเปลี่ยนมือผู้กำกับทำให้ทิศทางของภาพยนตร์และเรื่องราวของพวกมันนั้นเปลี่ยนไปเพราะงั้นก็ได้แต่รอว่าตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่นี้จะมีทิศทางไปทางไหนกันในส่วนต่อมาคือการที่สกาคิงจับตัวชิโมะได้ในอดีตสิ่งนี้ยังเป็นอะไรที่น่าสงสัยอยู่ว่าตัวของมันนั้นใช้วิธีการไหนกันแน่ในการจับตัวของน้องมา แต่การที่มันนั้นจับน้องมาก็ทำให้น้องนั้นรู้สึกเจ็บปวดและทรมานโดยสิ่งที่ทำให้เชื่อฟังนั้นก็คือคริสตัลในนิยายได้มีการบอกว่ามันเป็นส่วนที่แตกหักออกมาจากกระดูกสันหลังของชิโมะมันโดนหมัดตะปูมาหรือไงเนี่ยถึงได้หลุดออกมานั่นแหละครับเลยเป็นอะไรที่น่าสงสัยไปหมด ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างการประลองของสกาคิงและคองภายในถ้ำ Hollow Earth ไอ้ลิงแก่ได้เอาคริสตัลออกมาเป็นสัญญาณที่สั่งให้ปลดปล่อยตัวของชิโมะที่ถูกคุมขังการปรากฏตัวของชิโมะได้มาพร้อมกับเสียงคำรามที่ทำให้ลิงแถวนั้นต่างหวาดกลัวเพียงไม่นานคองก็ได้เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับอสูรน้ำแข็งเจ้าลิงแก่ก็ได้ใช้คริสตัลดังกล่าวสั่งให้ชิโมะยิงลำแสงใส่คองทันทีจนตัวของคองได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีดังกล่าวและล่าถอยไปเมื่อเวลาผ่านไปตัวของสกาคิงได้ตามรอยของคองไปยังจุดบริเวณวิหารของอีวีพร้อมกับกองทัพในขณะที่มันนั้นได้นำชิโมะมาด้วยจนเกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นของเหล่าอสูรยักษ์เมื่อการต่อสู้มาถึงช่วงหนึ่งสกาคิงและชิโมะสามารถขึ้นไปด้านบนได้จนตัวของมันได้สั่งให้ชิโมะโจมตีเมืองและสร้างสภาพอากาศทำให้เกิดกลุ่มเมฆจนกระทั่งตัวของคองและก็อดซิลล่าได้ตามมา จนเกิดเป็นการต่อสู้อีกครั้งบนพื้นผิวโลก โดยในการต่อสู้นี้จะเป็นการสลับคู่ไปมาระหว่างคองปะทะสกาคิง ก็อตปะทะชิโมะ แล้วก็จะสลับกันนะครับ จนเมื่อการต่อสู้มาถึงช่วงท้ายที่แย่งคริสตัลและตัวของซูโกะมาช่วย ทำให้การควบคุมของชิโมะถูกทำลาย เมื่อหลุดจากการควบคุม ก็อตได้สั่งให้ชิโมะโจมตีสกาคิงแทน เหมือนกับเป็นการบอกให้น้องแก้แค้นที่ทรมานน้องมานาน และนี่ก็เป็นการสิ้นสุดความเจ็บปวดและความทรมานของชิโมะ และเมื่อทุกอย่างจบลง ตัวของชิโมะ คองและซูโกะก็ได้ไปปลดปล่อยฝูงลิง และเป็นการสิ้นสุดบทบาทของชิโมะในตอนนี้ เรามาดูความสามารถของเจ้าไอศครีมเดินได้ตัวนี้กันครับ Frostbite Blast ชิโมะสามารถปล่อยลำแสงน้ำแข็งออกมาจากปากได้ ความสามารถนี้จะถูกเรียกว่า Frostbite Blast และ Frostbite Blade ตัวของมันสามารถใช้ความสามารถนี้ในการแช่แข็งอาวุธและแขนของคอง และทำให้เกิดพายุน้ำแข็งขนาดใหญ่ โดยการยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า ลำแสงมีพลังเพียงพอที่จะทำให้เกิดน้ำแข็งกัด และทำให้ร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่โดนแข็งตัวได้ภายในไม่กี่วินาที นอกจากนี้ยังสามารถแช่แข็งก็อดซิลล่าให้แข็งตัวได้ในชั่วขณะหนึ่ง Cryokinesis นอกจากความสามารถของ Frostbite Blast แล้ว การปรากฏตัวของชิโมะก็ทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบเกิดการแข็งตัว จะสังเกตเห็นสิ่งนี้ได้จากตอนที่ตัวของมันนั้นถูกคุมขังอยู่ หรือในป่าของ Hollow Earth ที่พืชพันธุ์ต่างๆถูกแช่แข็งเอาไว้ ถ้าสังเกตชัดสุดคือบนพื้นผิวโลก นอกชายฝั่งริโอเดจาเนโรที่กลายเป็นน้ำแข็ง ตามจารึกในวิหารโบราณของชาวอีวี พลังของชิโมะเป็นสาเหตุของยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการอธิบายเพิ่มเติม แต่ทางนิยายได้มีการแต่งและเสริมส่วนนี้ขึ้นมา ว่ามันได้แช่แข็งกรีนแลนด์เมื่อ สองถึงสาม ล้านปีก่อน โดยใช้เวลาไม่นาน และสิ่งที่ทำให้เกิดการแช่แข็งที่รวดเร็วนี้ก็คือ การระเบิดรังสีที่ทำให้อะตอมหยุดนิ่ง ความสามารถทางกายภาพ ตามที่ผู้กำกับอดัมวิงการ์ดกล่าวในโฮมวิดีโอ ในหัวข้อเรื่อง Godzilla Evo โดยที่ตัวของชิโมะนั้นแข็งแกร่งกว่า Godzilla และเป็นแรงผลักดันหลักในการพัฒนาร่างของมัน และด้วยความแข็งแกร่งนี้ก็ทำให้มันนั้นสามารถใช้แค่หางในการฟาดใส่คองให้กระเด็นได้ ในส่วนขากรรไกรเรียกได้ว่าทรงพลังมากๆ ถึงขนาดที่มันใช้ในการเหวี่ยงศัตรูให้ลอยออกไปไกล และการรับปริมาณน้ำหนักตัวของมันสามารถรองรับน้ำหนักของสกาคิง คองและซูโกะได้ ในด้านความทนทาน อย่างที่เราได้เห็นกัน มันสามารถรับมือการโจมตีอย่างหนักจากคู่ต่อสู้ ถึงขนาดที่สามารถทนอะตอมิกที่รุนแรงของก็อดซิลล่าได้เป็นเวลานาน โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เรามาดูการปรากฏตัวอื่นๆของชิโมะกันครับ การปรากฏตัวในวิดีโอเกมก็จะมี Call of Duty Warzone เป็นภาพวาดภายในถ้ำ Call of Duty Vanguard Call of Duty Modern Warfare สาม คราวนี้มาเป็น skin ชุดเลย Lord Mobile และ Godzilla Battle Line ในส่วนต่อมาคือนิยายของ Godzilla X Kong The New Empire ได้มีการอธิบายไว้ว่า ตอนนี้ทางโมนาดได้ประเมินการมีอยู่ของชิโมะให้อยู่ในระดับเดียวกับ Monster Zero หรือแย่กว่านั้น โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้ถึงนิสัยของน้องที่ดูรักสงบ เนื่องจากพวกเขากังวลเกี่ยวกับพลังอันมหาศาลของชิโมะ แต่ถึงอย่างนั้นทางไอรีนก็รับรองได้ว่าไททันตัวนี้จะไม่เป็นอันตราย นอกเสียจากทางมนุษย์เองที่จะเป็นคนเข้าไปทำร้ายมันก่อน ในส่วน comic จะปรากฏใน Godzilla X Kong The Hunted เป็นภาพบนผนังที่ถ่ายทอดเรื่องราวในอดีต มาดูเรื่องน่ารู้ของน้องกัน หนึ่ง ภาพวาดภายในถ้ำที่เกี่ยวกับชิโมะนั้น เราจะเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมหรือแม้แต่ comic แต่ให้เป็นครั้งแรกจริงๆเลยก็คือ Event Crossover Godzilla versus Kong Call of Duty สอง ด้วยความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสี่ห้า เมตร ชิโมะจึงเป็นไททันที่มีความสูงที่สุด ที่เคยปรากฏตัวออกมาในจักรวาล Monsterverse และด้วยความสูงดังกล่าวก็ทำให้มันนั้นแซงหน้าคิงกิโดล่าไปราวๆ สามจุดหกห้า เมตร แต่ถ้าวัดกันด้วยความยาวแล้วเราคงต้องยกให้กับเทียแมทอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด เมตร และนากิกะที่มีความยาวอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร สาม นอกจากจะคล้ายกับพี่ก๊อตแล้ว มันก็มีบางอย่างที่คล้ายกับกิโดล่าอยู่ด้วย นั่นก็คือความสามารถในการควบคุมสภาพอากาศได้ในระดับที่คุกคามโลก แต่ถึงอย่างนั้นด้านนิสัยเรียกกันได้เลยว่าคนละด้าน อีกตัวหนึ่งนิสัยดีและเป็นมิตร ในขณะที่อีกตัวกลับโหดร้ายและอันตราย นอกจากสองไททันนี้แล้วยังคล้ายกับ Frost Varg ที่พวกมันนั้นมีสี่ขาเหมือนกัน และมีพลังที่เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำแข็งหรือดูดกลืนความร้อน จนถึงขั้นที่ทำให้สิ่งที่ถูกดูดความร้อนออกแข็งตายได้นั่นเอง สี่ ชิโมะเป็นมอนตัวเมียตัวที่สองที่ได้รับการยืนยันที่เป็นตัวร้ายหลักในภาพยนตร์ Monsterverse ต่อจากมุโตะตัวเมียใน Godzilla ห้า ชิโมะคือศัตรูหลักตัวแรกในภาพยนตร์ Monsterverse ที่ไม่ถูกฆ่าโดย Godzilla หรือคอง และเป็นตัวร้ายหลักตัวที่สองโดยรวมของ Monsterverse ที่ไม่ถูกฆ่าในตอนท้ายของการปรากฏตัวหลังจากคามาซอส และยังเป็นศัตรูตัวแรกที่ต่อมากลายเป็นพันธมิตรของ Godzilla และคอง รวมถึงตัวของมันนั้นไม่ได้ชั่วร้ายมาแต่กำเนิด อืม เกือบลืมอีกตัวที่รอดตายก็คงเป็นโรแดน อันนี้คงต้องเรียกว่าเลือกฝั่งเป็น และนี่ก็คือแฟ้มของชิโมะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ช่วยบอกเราหน่อยครับว่าชอบอะไรในตัวของชิโมะกันบ้าง หรือคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ทางช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ